ในยอดเมื่อ4 วันที่ผ่านมาผู้ป่วยของบึงพะนามเนี่ย26 คน ครับกลุ่มเสี่ยงอีก 42 คน ที่นี่เงินที่เหลือจากค่าใช้จ่ายจากตรงนี้ แล้วพอมาเป็นเบี้ยเลี้ยงเนี่ยหันว่าภาษา จาก แต่น้องหมวยจากระยองเป็นลูกบ้านของท่านผู้ใหญ่บ้าน เป็กที่เกิดอยู่ในพื้นที่ อย่างกรณีของโคกศรีรายนี้ น้องเขาเป็นคนชอบเที่ยวไปโน่นไปนี่ไปตลาดไปห้างไปยังมาตลอดเฉย
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช่ว่ามาจากกลุ่มเสี่ยงจากกรุงเทพเดินทางมาจากจังหวัดที่
แม่บอก
เราเจอผมงัดศพอีกตอนผมตาย ไม่ใช่
บัวบานกาฬสินธุ์2ซักประวัติโควิดก็ยังไม่ได้นะคะ ตัดสายไป
นะครับไปชัดเจนในการปฏิบัติหน้าที่ในการอยู่เวรยาม นะครับผมก็เลยมือนี้จากมือนี้เป็นวันที่21นะครับวันที่21ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทีนี้หลังจากหยุดปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วเนี่ย เงินหลวงเนี่ยมันไม่สามารถเบิกออกมาแล้วเอามาถือใส่กระเป๋าไว้ได้ ต้องปฏิบัติหน้าที่ครบพวกคุณทุกคนไม่ได้ไปไหน ไม่ได้หัก ภาษีแม้แต่บาท แต่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของเราคงเหลือ300ไปเป็น900แต่นี่เวลาปฏิบัติหน้าที่จริงๆเพื่อความ อ้างคณะกรรมการซึ่งได้รับมอบหมายผมได้สั่งไว้เลยว่าให้สอนด้วยว่าจาเองว่าให้ทำกับข้าวให้กิน
ได้มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่เดินทางไปต่างจังหวัดโดยไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมิแล้วกลับมาในพื้นที่ เกิดมีการป่วย และได้ก็ทำการไปรักษาที่โรงพยาบาลตรวจคัดกรองพบว่า เป็นเชื้อโควิดเป็นผลบวก จากนั้น ได้ทำการคัดกรองในพื้นที่บ้านบึงอาราม ซึ่งเกิดเหตุต่อมาพบผู้ป่วยอีก 26 ราย แล้วกักตัวอีกจำนวน 48 ราย ขณะนี้ผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลยางตลาดและผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม และต่อมาได้เกิดในพื้นที่อีกบ้านหนองแวงฮี อีกหนึ่งรายซึ่งเป็นผู้ป่วยประจำโรงพยาบาล ได้เข้าออกจากโรงพยาบาล ล่าสุดพบว่าติดเชื้อโควิด แต่สิ่งที่น่าเสียใจ เราไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตพี่น้องประชาชนคนนั้นได้ได้เกิดการเสียชีวิต เป็นรายที่สองในพื้นที่ตำบลคลองขาม และต่อจากนั้นก็พบว่าสามีพบติดเชื้อ ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยางตลาดแล้วก็มีพ่อตาแม่ยาย พบติดเชื้ออีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 20 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยได้รับรายงานจากในพื้นที่ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในบ้านโคกศรีซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์โควิดคลองขามของเราดำเนินการอยู่ คาดว่าน่าจะเป็นไทม์ไลน์มาจากในชุมชนหรือว่าในเขตอำเภอในเขตจังหวัดเพราะว่า ตานี่นอนอยู่บ้านแต่หลานสาวนี่ก็เป็นคนในพื้นที่ไม่ได้เดินทางมาจากกลุ่มเสี่ยง ขณะนี้ ได้ รักษาตัวที่โรงพยาบาลยางตลาด2 ราย วันนี้ทางศูนย์โควิด -19 อบต.คลองขามโดยมอบให้นักรบชุดขาวได้นำกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดส่งตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลยางตลาด ฝากถึงรัฐบาลนะครับในการจัดสรรงบประมาณเกี่ยวกับในพื้นที่ที่เกิดโควิดขึ้นมาโดยตรง น่าจะจัดสรรงบประมาณพิเศษมาให้ในพื้นที่นั่น ยาเจลอุปกรณ์ในการป้องกันในการดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับนั้นได้สามารถ เอามาสำรองในการดำเนินการฝากถึงรัฐบาลให้ดำเนินการและแก้ไขปัญหาตรงนี้ซึ่งคาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับ ในการดูแล จากรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ